สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยเลยครับ วันนี้ผมมีข่าวด่วนมาประกาศให้คุณผู้ชมรับทราบรับรู้กันเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ของชาว Terraria เลยทีเดียวนะ เพราะว่า Terraria 1.4.5 ประกาศวันอัปเดตมาแล้วนะครับผม อันนี้ค่อนข้างที่จะเชื่อถือได้1 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เพราะว่าเป็นทาง Official เองนะครับที่เอามาแจ้งเอามาประกาศให้หลายๆคนรับทราบนี่ คนกดไลค์ก็ไป 12,000 คนเลยทีเดียวครับผม ประกาศที่หัวไว้ชัดเจนเลยนะว่า 1.4.5 จะปล่อยมาในเดือนมกราคมวันที่ 27 นี้เอง ก็อีกประมาณ 2 อาทิตย์ใช่ปะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูสถานะของเกมหน่อยดีกว่าเนาะ เป็น state ของแต่ละเดือน อันนี้น่าจะเป็นของเดือนมกราหรือเปล่า เอ๊ะใช่หรือเปล่าวะ อ๋อไม่ใช่สถานะของเกมก็เป็น Terraria 1.5 วันที่ปล่อยออกมาวันที่จะปล่อยออกมาเนาะ ก็สวัสดีชาว Terraria ทั้งหลาย อย่างที่เรากล่าวไปในเดือนที่แล้วในสถานะของเกม สิ่งต่างๆดูเหมือนว่าจะดูดีขึ้นนะสำหรับในเดือนมกราคม 2026 ที่เหมาะแก่การปล่อยออกมา แต่ว่าเรายังจะต้องส่งบางสิ่งบางอย่างส่งงานบางอย่างนะ ซึ่งทำให้มันเขาเรียกว่าอะไร มันล่าช้ากว่าปกติล่าช้ากว่าที่เราคาดไว้เพื่อให้มันกระชับเพื่อให้มันเรียบง่ายง่ายดายเนี่ยเราก็ อยากที่จะแจ้งให้ทราบว่า Terraria 1.4.5 จะปล่อยมาในเดือนมกราคม 2027 ครับ แล้วยังมีงานอีกจำนวนเล็กน้อยนิดนึงที่จะต้องทำให้เสร็จก่อนถึงวันนั้น รวมถึงการอนุญาตอนุมัติที่ยังต้องรอให้มันแอปพูฟก่อนเนาะ แต่ว่าเริ่มนับถอยหลังได้เลยแหละว่า Terraria 1.4.5 เนี่ยจะมาอยู่ในมือของคุณแล้วในอีก 13 วันข้างหน้าก็ 2 อาทิตย์เนาะ เจอกันจ้าชาว Terraria ก็แค่นี้เนาะ <laughs> มีมาประกาศแค่นี้ก็ถือว่าว้าวมากเลย เป็นประกาศสั้นๆจากทางผู้พัฒนาเนาะ ซึ่งตอนนั้นนะครับ Terraria 1.4.5 จะมาในเดือนนี้วันที่ 27 อีก 13 วันข้างหน้า ซึ่งวันที่ 27 เนี่ยผมมีแผนว่าจะไลฟ์สดก็คือไลฟ์สดรอ Terraria อัปเดตปุ๊บก็โหลดแล้วก็เล่นมันตรงนั้นเลยในไลฟ์เลย ซึ่งสิ่งที่ผมกังวลอยู่ก็คือ 27 เนี่ยหมายถึง 27 ของบ้านเขาหรือ 27 ของบ้านเราก็น่าจะอิงจากบ้านเขาเป็นหลักผมมาลอง search Google ดูนะว่า Terraria มาจากประเทศไหนก็แน่นอนเนาะมาจากประเทศ USA ในอินเดียนา รู้สึกว่าประเทศ USA จะห่างเรากี่ชั่วโมงวะขอถามอะไรก่อน ผมก็ได้มาถาม ChatGPT เนาะว่าวันที่เท่าไหร่ของอเมริกาจะตรงกับวันที่ 27 ของประเทศไทยเราภายในเดือนมกรานะ มันก็บอกมาครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บห่างกันเวลาเท่านู้นเท่านี้ 15 ชั่วโมง สรุปเลยก็คือที่ 27 ของไทยเนี่ยจะตรงกับวันที่ 26 ของอเมริกาเนาะ ก็อาจจะล่าช้าหรือไม่ก็วันที่ 27 ของเราแต่เป็นในช่วงค่ำ ก็ประมาณนั้นเนาะก็คืออเมริกาจะช้ากว่าเรา 1 วันเนาะ งั้นก็น่าจะมาวันที่ 27 ตอนค่ำของเราใช่ไหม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 งงว่ะเรื่องเวลา <laughs> ถามแชทแล้วงงว่ะก็แค่นี้ครับมีข่าวดีๆมาประกาศให้ผู้ชมรับชมรับทราบ ก็อย่าลืมนะครับ ผมมีไลฟ์สดนะ วันที่ 27 Terraria อัปเดตใหม่ยู